สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Beloved Witch กับเอมนักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ที่ในคลิปนี้เอมจะมาสอนทุกคนดูง่ายๆนะคะ ว่าพื้นดวงยังไงมีสิทธิ์จะได้ไปอยู่ต่างประเทศบ้างนะคะ ถ้าเรามีพื้นดวงแบบนี้ก็การันตีไปได้เลยเกิน 50% นะคะ ว่าโอกาสที่เราจะได้ไปอยู่ต่างแดนนะคะ ไกลบ้านไกลเมืองก็จะค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าดูจบแล้วนะคะ แล้วก็เอ้ย เราไม่มีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศหรอ เราไม่มีพื้นดวงตรงนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าเราไม่มีโอกาสที่จะย้ายที่อยู่นอกจากเมืองไทยเนาะ มันเป็นเพราะว่านะคะสำหรับคนที่มีพื้นดวงตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย จะทำให้โอกาสที่จะไปอยู่ต่างประเทศหรือย้ายบ้านเมืองค่ะ มันจะง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีค่ะ ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้ไป มันจะได้ไปแต่มันจะใช้ความพยายามมากขึ้น และต้องรอจังหวะดาว เมื่อมีดาวเข้าเมื่อมีดาวออกเนาะ อาจจะต้องมีการที่ทำมุมกันกับดาวนะคะ หรือจังหวะเวลาที่มันใช่ของเราอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เรียกได้ว่าถ้าไม่มีนะคะ โอกาสได้ไปก็ยังมีอยู่เหมือนกัน แต่แค่ต้องรอเท่านั้นเอง แต่ถ้าเรามีข้อพวกนี้ที่เอมจะพูดถึงนะคะ โอกาสที่ได้ไปก็จะเยอะมากๆ ฉะนั้นมันมีอะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์นะคะ subscribe นะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้กับเอมด้วยเนาะ เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำให้เอมได้ เพื่อเอมมีกำลังใจนะคะ ที่จะทำช่องนี้ต่อไป แล้วก็จะได้มาสอนทุกคนนะคะ เก็บข้อมูลความรู้ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ โดยนะคะในวันนี้เอมจะมาสอนทุกคนพร้อมกับ example ง่ายๆนะคะ ให้เห็นว่าอ๋อไอเนี่ยคนพวกนี้เนาะที่มีชื่อเสียงนะคะ เขาได้ไปอยู่ต่างประเทศได้จริง เพราะเขามีเรื่องราวแบบนี้นะคะ คือเริ่มแรกก่อนเลยนะคะของรีฮันน่านะคะสำหรับบางคนจะคิดว่ารีฮันน่านะคะเป็นคนอเมริกัน แต่จริงๆแล้วรีฮันน่าไม่ใช่คนอเมริกันนะคะรีฮันน่าเป็นคนบาบาโดสเนาะซึ่งตรงเนี้ยเนาะก็เลยทำให้นะคะ การที่เขาย้ายมาต่างประเทศมาที่อเมริกาเนี่ยมาประสบความสำเร็จที่นี่ก็คือถือว่าเขาต้องมีพื้นดวงที่ทำให้เราได้ไปต่างประเทศเลยเนาะฉะนั้นนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่จะได้หานะคะคือดูว่าดาวประจำตัวของเรานะคะ ไปตกตำแหน่งไหน ดาวประจำตัวของเราไปตกตำแหน่งไหน เมื่อดาวประจำตัวของเราตกตำแหน่งไหน แปลว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เราดึงดูดเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วเสมอนะคะ เช่นอย่างรีฮันน่านะคะ เขาเป็นคนลัคนาเมษ ลัคนาเมษดาวประจำตัวจะเป็นดาวอังคารนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าดาวอังคารของเขามาตกอยู่ในราศีธนูที่บ้าน 9 ซึ่งราศีธนูเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมและบ้านที่9ก็เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมเหมือนกัน การที่ดาวประจำตัวของเขามาตกในบ้านที่ 9 และธนูเนี่ยเลยเป็นข้อแรกที่การันตีให้กับเขาเลยนะคะ ว่าเขามีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ต่างประเทศค่ะฉะนั้นนะคะนี่เป็นเทคนิคแรกที่ทุกคนลองสังเกตได้เนาะโดยนะคะเอ็มจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ว่าแต่ละลัคนาดาวประจำตัวเป็นอะไรบ้างนะคะ ลองดูตามนี้ได้เลยเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ หรือสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาเราคืออะไรนะคะ เอ็มได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะคะ อธิบายไว้ข้างล่างแล้วเนาะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ไปดูคลิปนั้นก่อนได้เลยนะคะ รวมถึงไปดูคลิปนั้นเพื่อที่จะได้ดูด้วยเนาะว่าเราสามารถหา birth chart แบบนี้ของตัวเองได้ยังไงนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้กันต่อค่ะฉะนั้นนะคะวิธีแรกง่ายมากๆ ดูว่าดาวประจำตัวของเราไปตกในตำแหน่งบ้านที่ 9 หรือธนูหรือเปล่า ถ้าตกในตำแหน่งบ้านที่ 9 หรือธนู แปลว่าโอกาสที่เราจะได้ไปอยู่ต่างประเทศจะมีแล้วค่ะ ขึ้นมาละเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยเนาะอย่างที่2ที่จะดูได้นะคะในชาร์ตรีฮาน่าเหมือนกันก็คือดาวพฤหัสค่ะ คือดาวประจำเรื่องของต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ว่าดาวพฤหัสตัวนี้นะคะ ตกตำแหน่งอยู่ตรงไหน ถ้าดาวพฤหัสตกในตำแหน่งบ้านที่ 1 คล้ายกับริฮานน่าค่ะ บ้านที่ 1 คือตัวเอง การพยายามด้วยตัวเอง แปลว่าโอกาสที่เขาจะได้ไปอยู่ต่างประเทศด้วยตัวเขาเองอะค่ะ คือเขาพยายามโยนตัวเองตรงนั้นไป มีโอกาสมากๆ เราเลยจะรู้ว่าริฮานน่าเนาะไม่ได้เป็นคนที่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกา เพราะว่าพ่อแม่เขาย้ายมาก่อนเนาะ แต่เกิดจากการที่ตัวเขาเองนะคะ ย้ายมาได้ตัวเอง เป็น first generation ที่ย้ายมาที่ประเทศนี้ ฉะนั้นมันเลยเป็นตัวบอกได้ด้วยค่ะว่าเขามาต่างประเทศได้ แต่ต้องพยายามด้วยตัวเองค่ะฉะนั้นนะคะข้อที่ 2 สรุปก็คือดูว่าดาวพฤหัสนะคะ ตกตำแหน่งไหน ถ้าตกตำแหน่งบ้านที่ 1 ก็แปลว่าเราก็มีโอกาสจะไปอยู่ต่างประเทศแต่ต้องพยายามด้วยตัวเองนะ หรือถ้าเกิดตกบ้านที่ 4 นะคะ สมมติบ้านที่ 4 นะคะ คือเรื่องของบ้านถิ่นฐานที่อยู่อาศัยก็อาจจะแปลว่าเรามีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะวิธีที่ 3 ค่ะ เราจะเปลี่ยนชาร์ตกันบ้างนะคะ มาดูของ Queen Maxima นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะว่า Queen Maxima คือใครนะคะ Queen Maxima นะคะ พื้นฐานเดิมนะคะ เขาเป็นนักประกาศข่าวนะคะ อยู่ที่ประเทศอาร์เจนตินา แต่นะคะจับพลัดจับผลูนะคะ ได้กลายมาเป็น queen ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็คือเขาย้ายจากอาร์เจนตินามาที่เนเธอร์แลนด์เนาะ ก็คือจะเป็นคนนี้นั่นเองนะคะ หลายๆคนถ้าเกิดว่าอาจจะเคยเห็นบ้างนอกผ่านตานะคะ ทาง TikTok อะไรจะทำคอนเทนต์ของ Queen Maxima ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนโด่งดังคนนึงเนาะที่ได้ย้ายประเทศนะคะ แล้วก็ถือว่าต้องโชคดีมากด้วยเนาะที่จากเป็นนักข่าวตอนนี้ได้กลายมาเป็นพระราชินีแล้วนะคะ ซึ่ง Queen Maxima นะคะ ก็นี่จะเป็น birth chart ของเขาเนาะเขาเกิดที่บูโนไอเรสนะคะ ก็คือที่ประเทศอาร์เจนตินา วิธีการดูของคนนี้นะคะ ก็จะแตกต่างไปกับนิดนึงจากของรีฮันน่าจากวิธีที่ 1 และวิธีที่ 2 นะคะ ก็คือเราจะดูดาวประจำบ้านที่ 4 ก็คือดาวประจำเรื่องบ้านถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของเราว่าดาวตัวนี้ไปตกที่ไหนนะคะ ซึ่ง ดาวประจำบ้านที่ 4 ของเขานะคะ คือดาวพฤหัสเพราะว่าบ้านที่ 4 เขาตกราศีมีน ดาวประจำราศีมีนคือดาวพฤหัสนะคะ เราจะเห็นเลยว่าดาวพฤหัสของเขานะคะ ไปตกอยู่ในราศีธนู ที่เป็นราศีของต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ก็เลยทำให้เขานะคะได้ไปอยู่ที่ต่างประเทศตรงนี้นั่นเองค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะ เราจะเห็นว่าบ้านที่4ของเขาก็ตกราศีมีนด้วย ราศีมีนถ้าเราดูลึกๆกันแล้วเนาะมันเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย the unknown something มองไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่เราไม่คุ้นเคย ฉะนั้นมันเลยก็ทำให้เขานะคะ ได้ย้ายถิ่นฐานไปในต่างประเทศ แต่เป็นต่างประเทศที่มันไกลกับวัฒนธรรมเขามากๆ ไม่ใช่อาร์เจนตินาย้ายไปโคลอมเบียหรือว่าปารากวัยในประเทศที่มันอยู่ในทวีปเดียวกันเนาะ แต่มันย้ายคนละประเทศนะคะ และคนละภาษาด้วยเลยมันทำให้นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกได้เหมือนกันว่าอ่ะคนนี้ได้ย้ายประเทศจริง แต่เป็นประเทศที่ห่างไกลจากวัฒนธรรมที่เขาเคยได้ไป เพราะว่ามันตกราศีมีนที่เป็นความว่า the unknown ด้วยนั่นเองนะคะ ก็สามารถดูลึกๆแบบนี้ได้เนาะฉันนะคะสรุปวิธีที่ 3 นะคะ ก็คือดูว่าดาวประจำบ้านที่ 4 ประจำบ้านของบ้านที่อยู่อาศัยของเราไปตกในตำแหน่งไหนนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ ได้ไปอยู่ที่ประเทศว่าไปตกอยู่ในตำแหน่งของธนู หรือตำแหน่งบ้านที่ 9 ไหมหรืออาจจะตำแหน่งของราศีมีนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้เราได้ไปอยู่ต่างประเทศ แต่ถ้าเกิดเป็นราศีมีนก็อาจจะเป็นประเทศที่ห่างไกลวัฒนธรรมก็ได้ค่ะซึ่งก็จะเป็นประเทศที่เรารู้สึกห่างไกลจากวัฒนธรรมนั้นด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือเอ็มขอยกตัวอย่างของตัวเอ็มเองเนาะ ดาวบ้านที่ 4 ของเอ็มนะคะ ตกอยู่ที่กรกฎค่ะ กรกฎก็คือ ดาวประจำไปเป็นดาวจันทร์เพราะฉะนั้นดาวจันทร์จะเป็นดาวประจำบ้านที่ 4 คือบ้านที่อยู่อาศัยของเอมนะคะ ทีนี้มาดูพระจันทร์ของเอมต่อ พระจันทร์ของเอมตกในราศีมีนค่ะ ราศีมีนอย่างที่บอกมันคือ the unknown มันเป็นแดนไกลที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอมก็เลยได้ย้ายมาอยู่ที่เนี่ยค่ะ ดูไบ เป็นประเทศที่เราไม่เห็นภาพตัวเองมาอยู่เลยนะคะ หรือไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมเขาด้วยซ้ำคนละศาสนา คนละภาษานะคะ คนละวัฒนธรรม แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าประเทศที่ไม่ดีเนาะ การที่มันห่างไกลกันนะคะ แต่แค่อาจจะไม่ใช่ประเทศที่คนไทยคุ้นเคย เช่นเนาะ ญี่ปุ่น เมกา อังกฤษ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เรารู้จักกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีประเทศอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าดาวของเรานำมาตกอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็อาจจะบอกได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะว่าเราอาจจะได้ไปอยู่ที่ที่เราไม่ได้คุ้นเคยค่ะ แล้วก็วิธีที่ 4 นะคะ วิธีสุดท้ายค่ะ ขอใช้ตัวอย่างของออดรีเนาะ เฮปเบิร์นนะคะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อกันอีกเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเกิดให้ดูรูปทุกคนอาจจะคุ้นๆหน้าตาเขาบ้างนะคะ ก็คือผู้หญิงคนนี้เนาะ ซึ่งออดรีนะคะก็จะเป็นนักแสดงนำในหนังเรื่อง Breakfast in Tiffany นะคะ ไม่รู้ว่าใครเคยดูเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าเนาะ เหมือนเอมนะคะ เอมก็จะชอบเรื่องนี้มากนะคะ หนังเก่า ซึ่งก็ถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะ ลองไปดูได้ หนังมันจะไม่ woke เท่าปัจจุบันนี้แล้วนะคะ มันก็จะยังมีความเก่าผู้หญิงตามผู้ชายอะไรอย่างนี้อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกว่าสวยมากๆมากๆมากๆนะคะ แล้วก็พื้นฐานพื้นเพเขาไม่ใช่คนที่พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วเขามาจากประเทศเบลเยียมนะคะ แต่ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อังกฤษ แล้วก็ได้ไปแสดงหนังที่อเมริกาด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเยอะมากเหมือนกันนะคะ โดยนะคะอย่างของคนนี้เนาะวิธีที่ 4 ที่จะดูได้เลยนะคะ ก็คือการทำงานนั่นเองค่ะ เพราะอย่างที่บอกเนาะว่าเขาได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศเพราะเขาได้ไปถ่ายหนังไปทำงานอะไรต่างๆที่ต่างประเทศเนาะ เราเลยจะดูจากวิธีการดูงานค่ะ ซึ่งวิธีการดูงานที่ง่ายที่สุดก็คือ MC นั่นเอง MC คือจุดสูงสุดนะคะของชีวิตทุกคนโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่มี MC ตก Sagittarius หรือราศีธนูแบบนี้ ก็แปลว่าเรามีโอกาสที่จะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม หรือไปทำงานที่ต่างประเทศเหมือนกับออดรีเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆเลยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเนาะวิธีที่ 5 นะคะนี่มันก็จะ advance ขึ้นมาเนาะแต่เราจะเห็นใน birth chart ของออดรีนะคะ ก็คือการที่ดาวพฤหัสกับดาวราหูของเขามัน conjunct กันนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสมันคือดาวต่างประเทศเนาะอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ และราหูคือดาว the unknown นะคะ ดาวที่เราไม่รู้มันคืออะไร มืดมองไม่เห็นไม่เข้าใจ ฉะนั้นการที่เขามีดาวพฤหัสและดาวราหูตกอยู่ด้วยกัน มันก็เลยทำให้เขาได้ไปอยู่ต่างประเทศ โดยที่ไม่คาดคิดบ้าง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือไปอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยเนาะว่าตรงนั้นจะมีอะไรนะคะ คิดว่าตอนที่เขาได้ย้ายประเทศช่วงนั้นน่ะเขาน่าจะ lost พอสมควรเลยแหละเนาะว่าโอ้ทำไมประเทศนี้มันไม่เหมือนกับที่ฉันเคยมานะ จากที่ฉันเคยมาอะไรประมาณนี้นะคะ ฉันก็นี่ก็จะเป็นเทคนิคนึงนะคะที่ค่อนข้าง advanced แต่อาจจะไม่ได้เจอบ่อยในทุกคนเนาะ แต่ก็อธิบายทุกคนเห็นภาพด้วยแล้วกันค่ะว่าดาวพฤหัส conjunct กับตัวราหูแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีก indicator หนึ่งที่ทำให้เราได้ย้ายไปต่างประเทศด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 4 เทคนิค 4 ครึ่งนะคะ
สี่ครึ่งนะคะ
4 ครึ่ง 5 เทคนิคนะคะ ง่ายๆที่สามารถให้ทุกคนลองไปดูกันได้นะคะ ว่าเรามีดาวตรงไหนอะไรแบบไหนตามที่เอมบอกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนาะชอบคลิปนี้หรือมีคำถามอะไรไงเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามเอมมาข้างล่างได้เลย หรือสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ดูมาจนจบแล้วสมมติเอ้ยเราไม่มีพื้นฐานดวงตรงนี้เลยที่ได้ไปอยู่ต่างประเทศทำยังไงดีคะคุณเอมเราอยากไปมากๆนะคะ เอมแนะนำให้ดูโหราศาสตร์ตะวันตกส่วนตัวนะคะ ที่จะสามารถบอกให้ได้เลยว่า ช่วงไหนเรามีดวงที่จะได้ไปต่างประเทศบ้าง และจริงๆแล้วคุณอาจจะมีพื้นดวงข้างในนั้นอีกก็ได้นะคะคล้ายๆของออดรีเมื่อกี้เนาะที่มันอาจจะเป็นจุดที่ซับซ้อนนะคะ ซึ่งเอมก็จะอ่านให้กับทุกคนอย่างละเอียดนะคะ เมื่อจองดูดวงส่วนตัวกันเข้ามานะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ @yourbelovedwitch นะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็สามารถจองดูดวงเข้ามาผ่านระบบได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครที่นอกจากจะรู้แล้วว่าโอเคอยากไปต่างประเทศ แล้วอยากดูด้วยเพิ่มเติมอีกว่าประเทศไหนดีกับเราบ้างนะคะ ไม่ดีกับเราบ้าง ไปประเทศไหนแล้วมีโชคลาภเรื่องการเงิน ไปประเทศไหนมีโชคลาภทางเรื่องความรัก หรือไปประเทศไหนต้องระมัดระวังไม่สบายอวัยวะอะไรบ้างนะคะโหราศาสตร์แผนที่ก็สามารถดูได้ละเอียดถึงขั้นขนาดนั้นเลย สามารถ book เข้ามาจองคิวดูดวงส่วนตัวกับเอมได้ หรืออาจจะดูอีกคลิปหนึ่งของเอมที่ทำมาให้เราเช่นเดียวกันด้วยก็ได้นะคะโหราศาสตร์แผนที่พื้นฐาน อยากดูเองต้องดูยังไงก็ไปดูคลิปนั้นกันก่อนเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้กับเอมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับเอมด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะไว้ยังไงเราเจอกันต่อคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ